สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 23 มิถุนายน 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,245.14 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,245.14 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,254.64 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,250.21 บวกขึ้นมาประมาณ 4.16 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้อย่างต่อเนื่อง แต่การขยับขึ้นของราคายังคงไม่มากนัก ทั้งนี้ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์เริ่มมีการอ่อนตัวลงแต่ยังคงทรงตัวในระดับสูง ขณะที่ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นห่างจากเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันบริเวณ 1,236 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ทั้งนี้ราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากทิศทางอัตราเงินเฟ้อในอนาคตยังคงมีทิศทางที่ไม่ค่อยสดใสมากนัก ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ระยะสั้นและก็ระยะยาวมี ความห่างหรือค่าสเปรดส่วนต่างแคบลงมาก ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ และการคาดการณ์ต่อทิศทางอัตราเงินเฟ้อในทางลบเพิ่มสูงขึ้น สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลเชิงบวกต่อทองคำ เพราะว่าการที่อัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำอาจจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในระดับที่ค่อนข้างยากสรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 853.980 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares สะสมโลหะเงินเพิ่ม 67.66 ตัน ถือครองโลหะเงินที่ระดับ 1,571.73 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปในระดับ 16.53 บวกขึ้นมา 0.09 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปในระดับ 21,397.29 จุด อ่อนตัวลงมา 12.74 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.1150 อ่อนตัวลง 0.0016 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 97.59 บวกขึ้นมา 0.03 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากความผันผวนของทิศทางตลาดน้ำมัน แม้ว่าราคาน้ำมันจะปรับตัวขึ้น แต่การซื้อขายยังคงซบเซา ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเม็กหลังจากมีการดิ่งลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ1เดือนเริ่มฟื้นตัวขึ้น แต่อย่างไรแล้วก็ตามทิศทางปริมาณการซื้อขายและการแกว่งตัวของราคายังคงมีความผันผวน ทั้งนี้ปริมาณการผลิตน้ำมันของสหรัฐยังคงมีปริมาณปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น และบริษัทผู้ผลิตหินน้ำมันบางแห่งก็สามารถทำกำไรได้ ลดลงในช่วงที่ทิศทางราคาน้ำมันมีราคาต่ำลง สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลต่อการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง และยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นของทิศทางอัตราเงินเฟ้อ ขณะที่สต็อกน้ำมันที่เมืองอัมสเตอร์ดัม รอตเตอร์ดัม ซึ่งเป็นศูนย์กลางน้ำมันของยุโรปพุ่งขึ้นแตะระดับ 64.2 ล้านบาร์เรลในช่วง สุดสัปดาห์ของวันที่ 16 มิถุนายน ซึ่งเป็นจุดสูงสุดในรอบ 1 ปี อย่างไรก็ตามทองคำยังคงถูกกดดันจากสหรัฐเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานปรับตัวเพิ่มขึ้นเกินคาดในสัปดาห์ที่ผ่านมา กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานปรับตัวเพิ่มขึ้น 3,000 ราย สู่ระดับ 241,000 ราย โดยสูงกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ไว้ว่าจะเพิ่มขึ้นที่ระดับ 240,000 ราย ทั้งนี้ตัวเลขทิศทางตลาดแรงงานยังคงอยู่ในระดับต่ำกว่า 300,000 รายเป็นสัปดาห์ที่ 120 ติดต่อกัน ซึ่งยาวนานที่สุดนับตั้งแต่ปี 1970 โดยค่าเฉลี่ย 4 สัปดาห์จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานยังคงถือว่าดีขึ้น ยังคงยืนยันให้เห็นถึงทิศทางตลาดแรงงานที่ยังคงอยู่ในระดับแข็งแกร่ง โดยตัวเลขอยู่ที่ระดับ 244,750 รายขณะที่ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์สหรัฐ โดยตลาดยังคงรอดูทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพิ่มเติม ดอลลาร์สหรัฐมีการทรงตัวในช่วงเช้าของตลาดปริวรรตเงินตราของเอเชียในวันนี้ ขณะที่เทรดเดอร์ผู้ค้าเงินยังคงรอดูตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้า ทิศทางสกุลเงินของประเทศผู้ส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์ รวมถึงทิศทางราคาน้ำมัน โดยดัชนีดอลลาร์เมื่อเทียบกับตะกร้าเงินอยู่ที่ระดับ 97.561 ในช่วงเช้าวันนี้ ใกล้เคียงกับระดับ 97.593 ในช่วงท้ายตลาดวันนี้ ขณะที่ดอลลาร์สหรัฐมีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบ 1 เดือนที่ระดับ 97.871 ในช่วงต้นสัปดาห์ แต่อย่างไรแล้วก็ตามดอลลาร์สหรัฐลดช่วงบวกลงและยังคงทรงตัวในระดับสูง สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับบริเวณ 1,236 1,223 และ 1,213 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,255 1,266 และ 1,274 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน อย่างไรก็ตามหากราคาทองคำขยับขึ้น ให้จับตาแรงขายทำกำไรที่สลับออกมา หากแรงขายมีการเพิ่มขึ้นเมื่อราคาทดสอบในส่วนของโซนแนวต้านระดับ 1,255 ถึง 1,266 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำนักลงทุนแบ่งทองคำออกขายบางส่วน ทั้งนี้หากราคายังไม่สามารถยืนเหนือระดับ 1,266 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ สามารถเสี่ยงเปิดสถานะขายเพื่อทำกำไรระยะสั้นเมื่อราคาอ่อนตัวลง อย่างไรก็ตามในการเข้าซื้ออาจจะพิจารณาหากราคายืนเหนือโซนแนวรับในโซนระดับ 1,241 ถึง 1,236 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยควรตัดขาดทุนหากหลุดบริเวณ 1,236 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ